อันนี้เป็นบรรยากาศบนสะพานอูเบนนะครับ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ อยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมา เฮ้ยดาวนี่ไง
อะไรเหรอ
มะม่วงที่เธอกินที่พุกามอ่ะ
ใช่
นี่ครับบรรยากาศบนสะพาน ก็จะคึกครื้นหน่อย อันนี้ขนม อันนี้เป็นทะเลสาบตองตะมานนะครับ
เราชอบบรรยากาศตอนเย็นมากอากาศดีมากเลย
อ่า เย็นสบายมากเลยอะ
เออ ไปดูพระอาทิตย์ตกหูสวยมากวันนี้ลุง
เฮ้ยข้างล่างมีสวนไอ้นี่ด้วยดาว
นี่น่ารักดีอะลุง
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาปั้นเป็นรูปน่ารักมาก
อ๋อ นี่ไงเป็นรูป
เฮ้ยนี่ไง กุหลาบ
<laughs> มิงกะลาบาสวัสดีครับ
เธอยังไม่ซื้อกุหลาบให้ฉันเลย
<laughs>
นั่งเรือไหมลุง
How much? How much? ฮะ
Two thousand one thousand
<laughs> No, no, how much? How much? No, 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 no. <laughs> ฮะ One five? No, no, thank you. โอ้นั่นไงพระอาทิตย์ตกสวยมากดาว เดี๋ยวถ่ายก่อนอุ้ยสวยมาก นี่นะครับ เป็นพระอาทิตย์ตกจากสะพานอูเบน อ๋อ นี่ไงดาวให้ดาวดาวเนี่ยดาวดาวให้เงินเขาหน่อยดาว
ฮะ
เดี๋ยวทำบุญกับพี่เขาก่อน
อันนี้เป็นเงินจาร์ดใช่ไหมลุง
ใช่ใช่หาให้พี่เขาเลย
ลุงถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะอ่ะยืนตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราถ่ายให้
ต้องยืนระวังนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมากั้น
เออ
ตกก็คือตกเลย
เนี่ยพระอาทิตย์ตกสวยมาก เฮ้ย อื้อหือ
เราชอบบรรยากาศที่นี่มากเลย
เออ
ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกนะชิลมาก
นี่นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คืออะไรนะพระอาทิตย์ตกที่สะพานอูเบงอ่าเมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมา
ค่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นวัดใช่ไหมพี่ลุง
น่าจะเป็นวัด
ใช่ที่ทางเข้าตรงนี้ไง
นี่นี่นี่น่าจะเป็นวัดสวยมาก
เป็นวัดที่เห็นวิวพระอาทิตย์ตกสวยมากอะ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เฮ้ย สวยจริงเราอ่า มา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อื้อหือ เกิดมาก นี่ครับให้ดู ตรงนี้ที่เราเห็นนี่คือพระอาทิตย์ตกนะครับ สวยมาก อือหือ
บรรยากาศชิลมากเลยนะคะ
เออ ชอบอ่ะ มาทุกครั้งก็สวยทุกครั้งเนาะ
ใช่
รอบที่แล้วก็สวย
ไข่แดงแน่เลยวันนี้เนี่ยเนี่ย
เออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ทุกคนว่าสวยไหมสวยบวกหนึ่งมาค่ะ
กลมบล็อกเลยอ่ะนี่นี่
หมายถึงดาวหรือพระอาทิตย์ตก
นี่ <laughs> สวยมาก เอาลองนั่งพิงเสาแล้วก็หันหน้ามา เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เฮ้ย สวย โอเคหนึ่งสองเฮ้ย ตรงนี้สวย นี่นะครับ โอ้โห ดาวพระอาทิตย์ตกสวยมาก คนก็สวย
เอ๊ะ
ปากก็สวยนะวันนี้
เพราะใช้ฟินเวอร์ lip matte ค่ะ
เฮ้
สั่งซื้อได้นะคะ
ย <laughs> โอ้โห รูปเป็นร้อย
<laughs> นี่แค่นั่งที่เดียวนะ ยังไม่ลุกเลย
เออ นี่นะครับดาวเจ้าแม่ร้อยรูป
นี่ฉันกลับไปซื้อดอก ดอกกุหลาบก่อน
ดอกกุหลาบที่ไหน
นี่ไงเมื่อกี้อยากได้ดอกกุหลาบซื้อเองเลย เธอไม่ซื้อให้อ่ะ
<laughs> ซื้อเองเลยเหรอ
<laughs>
ซื้อเองเลยเหรอ
ก็เธอไม่ซื้อให้ฉันน่ะ
เออ
เดี๋ยวไปเอาดอกกุหลาบก่อน
<laughs> ลุก ลุกไม่ขึ้นเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเอาดอกกุหลาบก่อน
<laughs> ไปซื้อดอกกุหลาบ ตอนนี้ดาวกำลังจะไปซื้อดอกกุหลาบ
นี่
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
How much?
How much?
One thousand
One thousand.
อ๋อหนึ่งพัน ไม่แพงนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ครับ
หนึ่งพัน
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย สไปเดอร์แมน
ใช่
เออ
ฉันอยากได้ดอกกุหลาบฉันก็ซื้อไปเองสิคะ
<laughs>
Bangkok yes yes
เย้ Bangkok
มิงกะลาบา
<laughs> เอาได้เดี๋ยวต้องรีบไปนั่งเรือ
เอาก็ซื้ออยู่นี่ไง
ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง <laughs> อันนี้คือดาวซื้อกุหลาบให้ตัวเอง <laughs> อ่า โอ้
นี่
อันนี้คือซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเองค่ะ
<laughs> ผัวไม่ซื้อให้
เออ ซื้อไปเองขายเหยียบปากเขาสิโหเขาทำท่ายืนให้ห้าวจิล่ะ
จ่ายเงินเขาแล้วบ่
ใจแล้ว
อ๋อนี่เด้อนี่เด้อหลักฐานเด้อจ่ายเอง
ถ้ายืนให้ห้าวเด้อ
<laughs> ไปดาว เดี๋ยวลุงเขารอ เดี๋ยวลุงเขารอ
เธอทำท่ายืนเด้อ เธอทำท่าแบบเซอร์ไพรส์นะลูก
<laughs> อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเขาสิทับทาเสื้อไผ่เด้อ
เออ ถ้าอยากให้เฮาฮูแบบเฮาสิทำท่าแบบนู้
<laughs> บ่ดอกนางบ่เอาดอก <laughs> คุณลุงน่าจะรออยู่ฝั่งโน้น
ที่เดิมไหมลุง
ใช่ ตอนนี้ดาวกำลังเร่งไว้ขึ้นเรืออยู่
เฮ้ยเธอมันจะทันไหมเนี่ย
ทัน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 อุ้ยเขามีขี่ม้าด้วยนะดาวนะ
ไหนอะ
โน่นไง
เธอให้ฉัน
นี่ไง นี่ไงรถม้า
เฮ้ย อยากนั่งรถม้า น่าจะเปลี่ยนจากเรื่องเรือไปนั่งรถม้าบ้างลูก
เออ <laughs> เรือเราอยู่ไหนอะไหนอะอ้าวแล้วคนลุงไปไหนแล้วอะเดี๋ยวไอ้ meeting อยู่ไหนแล้วอ่ะเรานัดเขาอ่ะ
ไหนลุง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ลุงอยู่ไหน เธอนัดเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ How much How much How much แล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะลุงคนนั้นอ่ะโอ้พระอาทิตย์ตกสวยมาก
ท่านวันนี้ เลือกกับบ่รู้ว่าเลือกผู้ใด
How much? How much? Oh no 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 ten thousand. Yeah. โอเคไป
แล้วลุงคนนั้นล่ะลุง
ผมขอโทษลุงคนนั้นด้วยนะพอดีผมหาเขาไม่เจอ นี่เราอยู่ตรงนี้แล้วโอเคป่ะอย่าโกรธกันนะลุงนะ <laughs> ขอโทษจริงๆเพราะเรามาตามนัดแล้วแต่เราหาลุงไม่เจอโอ้โหพระอาทิตย์ตก
ไม่ทันแล้วตกแล้ว
โคตรสวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่งเล่น นี่นะครับพระอาทิตย์กำลังตกเลยสวยมาก
โอ้ยอยากไม่นั่งมา
อันนี้เรามาครั้งที่สอง เออ โอเคไปดาวขึ้นเลย
ขึ้นยังไง
ก้าวขึ้นเลย มา โอ้นู่นไงนู่นไงพระอาทิตย์
ตกแล้วลุง
อ่า โอ้โหพระอาทิตย์ตกกลมบล็อกเลยวันนี้สวยมาก
ตกมากสวยมากหูยเสียดาย
อ่า
เห็นน้อยๆเอง นี่เขาไม่ใช้เครื่องนะ เขาจะใช้มือพายนะคะทุกคน
ใช่ เป็นเรือแจว
อืม มัวแต่นั่งกินน้ำอยู่ ตกแล้ว
<laughs>
วิวด้านบนสะพานสวยมากเลยนะ
ใช่ โอ้โหเพนพระอาทิตย์ตกแบบสวยมากเลยที่นี่
เขามีขี่ม้าด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวรอบหน้ามา
ใช่
เดี๋ยวเราจะขี่ม้า เยี่ยมมากเลยนะข้างล่าง
อืม
ฉันยังติดใจน้องคนนั้นอยู่เลย
<laughs> โอเค
สุดแล้ว
อ๋อโอเคดาวดาวมาถ่ายรูป มา นี่นะครับพี่เขาบริการแบบถึงใจมาก เออ นี่จัดคงจัดขาให้ด้วย <laughs> เจสตินบาเด้
โอเค
<laughs> อ๋อ
อ๋อ นี่
เจสตินบาเด้ อ่า หนึ่งสอง นี่นะครับพี่เขาโอ้สุดยอดมาก
อ๋อ ยืน อ๋
อ๋อ
อ
ดาวยืนดีๆนะ เฮ้ยโอเค อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่นี่ โอเค โอเค อ่าโอเค มา นี่หนึ่งสองหนึ่งสองอ่านี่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  <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งสองสวยหนึ่งสองสวย บรรยากาศตอนเย็น
เหมือนแม่หญิงมาชมแม่น้ำ
ๆกางร่มทำไมก่อน
หญิงดาว กลางโลกทำไมแดดไม่มี
<laughs> เฮ้ยมันคือพ็อปแหละสาวๆเขาต้องไอ้นี่กัน
เออ
เออ ดาวเธอรูปรูปเธอเป็นร้อย
เขามาส่องตรงนี้
เออ
ฉันว่าต้องเจอลุง โคตรพีคช็อต feel
เออ
ช็อต feel มากเลย
ทำไมไม่มา
นั่งไปแล้ว
ลุงลุงงอนงอนเราแน่เลย เราว่าลุงงอนเราแน่เลยอ่ะ ถ้าเจอตรงนั้นนี่แบบโอ้อายเลยนะเนี่ย นัดแล้วไม่มา นี่ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ สวยมากเลย อันนี้คือสะพานไม้สักที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ เออ
เราชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยเนาะ
เย็นสบายดี แล้วดูฝั่งโน้นก็เป็นเจดีย์นะครับนั่น
ที่อินเลจะ feel แบบนี้
พญา อ๋อพญา
ที่อินเลจะ feel แบบนี้ไหม
มีมี
อ๋อ
นั่งเรือคือนั่งเรือคือเป็นที่ธรรมดาของที่นั่นเลย
เหรอ
ใช่
<laughs> มาลุ้นว่าจะเจอลุงไหม
<laughs> รู้สึกผิดมากเลยลุง โอ้
ดูเก่งๆมากอะลุง
เออเฮ้ยได้ว่ะ
one two three มิงกะลาบา
<laughs> มิงกะลาบา <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเออ
ว้าว
คุณลุงแบบช็อต
ว้าว
ช็อต feel มากเลยคุณลุง
ชัดไป ลุงถึงแล้ว
เดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้แล้วนี่ เดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปขึ้นเรือตรงโน้น
แป๊บเดียวมืดแล้วอ่ะ
เออ ถึงแล้ว อ่า โอเคอาดาวขึ้นเลย อย่าลืมจ่ายเงินเขานะ <laughs> โอเค เอาไปให้ลุงเขา
เจสตินวาเด
เจสตินมาแด
เจสตินวาเด
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา บายบาย
Nice to meet you Nice to meet you <laughs> โอเค
บายบาย
bye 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 <laughs> ลุงน่ารักมากเลย เออ
ไป
มาลุ้นกันว่าจะเจอคุณลุงนะ
เราไม่ต้องเดินกลับ พี่ลุงไปแอนต่อราคาเรือต่อได้ราคากันแล้ว
<laughs>
ตกลงกันแล้วนัดบอกกันแล้วว่าพอกันค่ะโอ๊ย อยากหัว
นี่แหละครับ ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ <laughs> แบบตกลงกันไว้ดิบดีนะ เออเฮ้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ สนุกมาก ดาวเมื่อกี้เราลองพายเรือนะ บอกตรงไม่ง่าย
เหรอ
ไม่ง่ายเลย
ฉันมาอยู่บางท่าทาง
ไม่ง่ายเลย ต้องแข็งแรงด้วยนะ
เหรอ
เออ มันไม่ใช่แบบง่ายๆเลย
หน้าตาเธอแบบทุลักทุเล
<laughs>